เราจะมาพูดกันถึงวิธีการสร้างรายได้จาก Fingo นะครับว่าจะทำยังไงที่จะโกยเงินจาก Fingo เยอะๆนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากในยุคนี้ นะครับแต่ว่าการที่จะทำ เงินจาก Fingo ได้นะครับก็คือคุณจะต้องลงทุนนะครับควักเงินลงทุนนะครับเพื่อซื้อสินค้าพิเศษกับ Fingo ก่อน ในราคา 1,599 บาท นะครับแล้วคุณก็จะมีสิทธิ์ทำเงินกับ Fingo ได้แบบตลอดชีพเลยนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่า Fingo เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในประเทศไทยได้นานสักแค่ไหนหรือว่ามันจะถึงจุดอิ่มตัวในเวลาใดนะครับดังนั้นเมื่อตอนนี้คุณมีเวลานะครับคุณก็ควรที่จะลุยให้มันให้เต็มที่นะครับ เอาละคุณอาจจะเคยดูแผนการตลาดแบบเจาะลึกผ่าแผนกันมาแล้วนะครับจากโค้ชหรือจากกูรูที่อยู่ใน YouTube หรืออาจจะเป็นการส่งส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าคุณอาจจะผ่านตรงนั้นมาแล้วแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เข้าใจคุณยังไม่ได้ดูแผนผ่าแผนคุณสามารถที่จะหาข้อมูลใน YouTube ได้เลยเพราะว่าตรงนี้ผมจะไม่พูดนะครับ นะเรามาดูภาพรวมกันนะครับในภาพรวมเนี่ยคุณจะเห็นว่า Fingo เนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยการที่เราจะโกยเงินได้แน่นอนว่าเราต้องอาศัยจำนวนคนที่เยอะมากๆนะครับนะอาศัยจำนวนคนที่เยอะมากๆนะครับและคนที่จะเข้ามาต้องทำการสั่งซื้อสินค้าราคาพิเศษ 1,599 บาทเหมือนคุณด้วย นะครับแน่นอนว่าการ ซื้อสินค้าตรงนี้นะคุณได้สินค้าจริงๆนะครับแล้วสินค้าตรงนั้นเนี่ยก็จะถูก packaging นะครับโดยใช้โลโก้ของ Fingo มาส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับนะอันนี้ไม่ใช่งานขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่หรืออะไรนะครับเพราะว่า เราซื้อของเราได้ของนะครับเราขายของเราได้รับคอมมิชชั่นนะครับถ้าเกิดคุณยังสงสัยว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมมันเป็นขายตรงเป็นอะไรหรือเปล่านะผมแนะนำให้คุณเนี่ยไปทำตัวอื่นดีกว่าอย่ามาสนใจตรงนี้เลยหรือถ้าเกิดคุณอยากมีความรู้เรื่องแชร์ลูกโซ่เพิ่มคุณก็ไปหาความรู้ใน Google ได้นะครับโอเคตรงนี้เราจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะครับมา เมื่อเราเนี่ยทำการซื้อสินค้าราคาพิเศษไปแล้วนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือว่าคุณต้องขายสินค้าให้ได้30ชิ้นรวมคุณด้วยนะครับก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยต้องขาย29ชิ้นก็คือมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะไปรับตำแหน่ง AM เพื่อทำให้รายได้มันสูงมากขึ้นกว่านี้เงื่อนไขนะก็มีอยู่ว่าก็คือว่าเราต้องแนะนำตรง10คน ก็คือเราขายสินค้าราคาพิเศษตรงนี้เนี่ยนะครับให้ได้10คนให้ได้10ชิ้นนั่นเองนะครับพอได้10ชิ้นเสร็จปุ๊บให้คุณหยุดก่อน เพื่ออะไรเพื่อที่คุณจะไปช่วยลูกทีมเพราะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยคุณต้องช่วยกันกับทีมงานนะครับคุณต้องช่วยกัน พอคุณขายได้10ชิ้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็เหลืออีก19ชิ้นนะครับนะจะเข้าเงื่อนไขนะครับก็ให้คุณเนี่ยไปโฟกัสในการช่วยลูกทีมของคุณเนี่ยนะไปช่วยลูกทีมไปช่วยสอนนะครับว่า จะทำยังไงให้ใต้สายงานเนี่ยมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นนะครับนะก็คือว่าตามจำนวน19 PS นั่นเองนะครับนะพอคุณทำตามเงื่อนไขตรงนี้เรียบร้อยแล้วไปช่วยลูกทีมแล้วนะครับแล้วรวมคุณด้วยก็ เท่ากับ30 PS ตามเงื่อนไขเลยนะครับเมื่อ เข้าเงื่อนไขตรงนี้แล้ว สิ่งที่คุณจะได้คืออะไร คือการขึ้นตำแหน่ง AM เพื่ออะไร เพื่อไปรับรายได้ตรงนี้ ไปโกยรายได้ตรงนี้ เห็นไหมครับ ไปโกยรายได้ตรงนี้ นะครับ คุณเห็นไหมครับว่ารายได้จากตรงนี้เนี่ย มันแตกต่างจากตรงนี้อย่างเห็นได้ชัดเลย เห็นไหมครับ มันแตกต่างกันมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณยังจะโกยตรงนี้ยังเสียเวลาอยู่ตรงนี้ แน่นอนว่าคุณจะพลาดรายได้ไปอีกหลายหมื่นหลายแสนเลย เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องโฟกัสทำตามเงื่อนไขก็คือช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองเสร็จช่วยสายงาน ช่วยสายงานตัวเองเสร็จปุ๊บนะ เราก็จะได้ 3 CPS 3 CPS เสร็จปุ๊บเรากระโดดขึ้นตำแหน่ง AM เพื่อไปโกยเงินกันต่อเลย นะครับ เห็นไหมครับ แพลตฟอร์มตรงนี้มันต้องใช้จำนวนคน ต้องใช้ทีมงานในการช่วยเหลือกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือรายได้ ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะขยายสเกลรายได้นะครับให้เพิ่มมากขึ้น ก็คือการกระโดดไปตำแหน่ง AT คุณจะเห็นว่าตำแหน่ง AT นะครับ มันจะมีรายได้นะครับ4ก๊อกด้วยกัน ตรงแดงนะครับ รายได้4ก๊อกเลยไหมฮะ ก็คือกวาดรายได้ทั้งหมดเลย นะครับ กวาดรายได้ทั้งหมดเลย ในส่วนของ cashback ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้จำนวนคนหรือใช้ volume เยอะนะครับ แล้วผมก็ไม่อยากจะอธิบายตรงนี้มากมาย เพราะมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรนะ ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราจะโกยเงินจาก Fingo ยังไงให้ได้เยอะนะครับ ดังนั้นการที่จะขึ้นตำแหน่ง AT ได้นะครับ มันก็มีเงื่อนไขนะครับนะ เงื่อนไขก็ง่ายมากนะครับ ก็เหมือนกับการทำเงื่อนไขขึ้นใน M เลยนะครับ แต่เงื่อนไขมันแตกต่างตรงที่ว่าเนี่ยเราเนี่ยต้องมีทีมงานที่แนะนำตรงเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยต้องเป็น 3 AM นะครับ ก็คือ 3 คนเนี่ยต้องขึ้นเป็น AM นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องไปช่วยนะครับ ช่วยลูกทีมไปได้สายงานนะครับ ให้เขาเนี่ยสามารถขึ้นเป็นAM ได้อีก 4 คน เห็นไหมครับ 4 คน อันนี้เราใช้จำนวนคนเท่าไหร่ละ 4 5 6 7 7 คนแล้ว 7 คนแล้ว คุณต้องทำให้ 7 คนเนี่ย ขึ้นเป็น AM ให้ได้ นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นเมื่อทำภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราไปทำภารกิจตรงนี้ต่อ ก็คือว่า ในใต้สายงานทั้งหมดเนี่ยนะครับ คุณต้องมีอย่างน้อยเนี่ย500 PS นะครับ ต้องมีอย่างน้อย 500 PS ซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวก็คือลูกทีมต่างๆช่วยกันทำด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะ ไปได้ง่ายมาก มันจะกระโดดขึ้นตรงนี้ได้ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำงานเห็นแก่ตัว นะครับ เราจะไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเป็นทีม เห็นผลประโยชน์ร่วมกันเป็นทีมแน่นอน ทุกอย่างมันก็จะสำเร็จ มันก็จะเร็วนะครับ แล้วก็รับรายได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณเนี่ยต้องเน้นขายสินค้าพิเศษเท่านั้นนะครับ อย่าไปขายสินค้าเรี่ยราดทั่วไปนะครับ สินค้าในแอปต่างๆ คุณอย่าเพิ่งไปสนใจ อย่าเพิ่งไปโฟกัสตรงนั้น คุณมาโฟกัสในเรื่องของแผนงานตรงนี้ก่อน เพื่อที่คุณเนี่ยจะขยับเป็นตำแหน่ง AT นะครับ เมื่อคุณขยับเป็นตำแหน่ง AT แล้ว คุณจะขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่นั่นมันเรื่องของคุณ นะครับนะโอเค เข้าใจตามนี้นะครับ ก็คือคุณต้องโฟกัสที่ 1,599 บาทเท่านั้น นะครับนะ เพื่อที่จะสร้างองค์กรสร้างทีมมันก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อน เพื่อจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูกัน นะครับเราจะมาดูกันว่าเราเนี่ยควรจะทำงานยังไงถึงจะได้เงินไวกับ Fingo นะครับ ก็คือว่า ถ้าหากคุณเนี่ยมีสายงานเก่าอยู่แล้ว หรือว่าคุณทำขายตรงทำ MLM เก่าอยู่แล้วนะคุณมีคนอยู่แล้วนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยใช้สายงานตรงนั้นให้มีประโยชน์ นะครับ เมื่อมีจำนวนคนเนี่ยแน่นอนคุณอาจจะขึ้นตำแหน่งเร็วก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ สามารถสร้างเองได้ เพราะว่าหลายคนที่เข้ามาก็ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยทำขายตรงมาก่อน ไม่เคยทำ MLM มาก่อน แน่นอนว่าก็ไม่ค่อยรู้จักใครอยู่แล้ว ไม่มีสายงานอะไรอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะยังไงอ่ะตรงนี้มันก็สร้างได้ เพราะผมเองก็ไม่ได้ทำ MLM ไม่ได้ทำขายตรงนะครับ ผมสร้างเองจากโลกออนไลน์นะครับนะ เมื่อคุณเนี่ย มีสายงานคุณก็เอามาใช้ ไม่มีสายงานคุณไม่ต้องซีเรียสคุณก็สร้างเองได้นะครับวิธีการสร้างก็ง่ายมากๆก็คือการ โชว์ตัวหรือสร้างตัวตนในช่องทางที่ตัวเองมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพคลิปเสียงข้อความอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในช่องทางที่คุณใช้งานอยู่ Facebook Line Twitter Instagram YouTube หรืออะไรก็ได้นะคุณอาจจะเก่งเว็บไซต์หรืออะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เก่งคุณต้องเลือกโฟกัสมาสักอย่างหนึ่งนะครับฝึกที่ Facebook ก่อน ฝึกที่ Line ก่อน ฝึกไลฟ์หรือฝึกพูดคุยฝึกอะไรก่อนเพื่อให้คนเนี่ยเขาจดจำว่า แล้วก็เข้ามาดูเข้ามาสงสัยว่าคุณทำอะไรวะนะอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อคุณเนี่ยพยายามสร้างตัวตนแล้ว สร้างภาพคลิปเสียงข้อความอะไรต่างๆ เพื่อใช้โปรโมตตัวเองแล้วเนี่ยก็คือเวลามีคนสนใจเนี่ยคุณก็พยายามเก็บคนเข้า Line แล้วLine Official เยอะๆนะครับหรือ Line แอดเองเรื่องง่ายๆ หรือคนคุณไม่สนใจที่อยากจะทำ Line แอดอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบยากเกินไปยากเกินตัวนะครับก็ใช้เป็น Line ส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะลำบากหน่อยเวลาส่งข้อความ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ Line Official เนี่ยมันก็จะง่ายในการ broadcast เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีสายงานเนี่ย200 300 400 คนเนี่ยคุณอยากจะส่งข้อความ 1 ข้อความเนี่ยให้ไปหา 200 300 คนเนี่ยคุณสามารถที่จะ broadcast เพียงครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดคุณใช้ Line ส่วนตัวแน่นอนคุณจะเหนื่อยนะครับ คุณจะเหนื่อย นะครับในการ ให้ข้อมูลกับผู้สนใจ นะครับเนี่ย ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณเรียนรู้วิธีการสร้าง Line Official นะครับหรือ Line Ad นะครับแล้วก็ตั้งค่าข้อมูลให้มัน auto ข้อมูลนะครับมันก็จะมีเป็นแพลตฟอร์มที่ผมลงในกลุ่มอยู่แล้ว ซึ่งใช้กันไม่ว่าจะเป็นคลิปเป็นข้อความเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถจะเอาตรงนั้นไปเซตไปตั้งค่าได้ เพื่อให้คนที่สนใจเนี่ย add เข้ามาเสร็จปุ๊บแล้ว Line เนี่ยเด้งส่งข้อความแบบ auto มันก็จะง่ายประหยัดเวลาให้กับคุณนะครับที่เหลือคุณก็แค่โทรสอบถามหรือแค่ไป confirm ดูว่าสนใจไหมอะไรยังไงแค่นั้นก็จบ นะครับแล้วก็เตรียมชุดข้อความนะครับชุดข้อความในการให้ข้อมูล save ที่ไหนก็ได้ที่เราสะดวกนะครับผมก็หมายความว่าชุดข้อความที่ ใช้ชุดเดียวกับ Line แอดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปนะครับเป็นภาพเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะส่งส่วนตัวนะครับ ก็ให้คุณเนี่ย save พวกนั้นไว้เก็บพวกนั้นไว้ใน Keep ของ Line ก็ได้ หรือไว้ในสมุดโน้ตโทรศัพท์ของคุณก็ได้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมัน ในมือถือสมาร์ทโฟนทุกคนมันมีแอปที่เอาไว้เขียนโน้ตจดโน้ตอยู่แล้ว คุณก็ Copy ข้อความต่างๆมาไว้ที่โน้ตตรงนี้ได้เลย เวลามีคนมาสอบถามนะครับ คุณก็สามารถที่ส่งข้อความนะครับไปให้เขาแบบง่ายๆเลย ก็คือ Copy Copy วาง Copy วาง Copy วาง นะครับนะมันจะสะดวกกับเราแล้วก็ประหยัดเวลานะครับ แล้วก็เวลาว่างเนี่ยก็จัดสรรปันส่วนแบ่งเวลาไปเพิ่มสื่อทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เว็บบอร์ดฟอรัมโซเชียลหรืออะไรอื่นๆที่เรายังไม่เคยเล่น หรือ เราค้นหาได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะช่วยโปรโมททำการตลาดให้คนได้เห็นเราได้เห็นข้อมูลเราเยอะๆนะครับ แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมาหาเรานะครับ ดังนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยเราต้องทำทุกวันทำทันทีนะครับ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงการเปลี่ยนชีวิต ถ้าเกิดคุณต้องการเปลี่ยนชีวิต คุณต้องเน้นทำงานไวทำงานเร็วทำให้นานทำให้ทนกว่าคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนชีวิตจาก Fingo นะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าจอกนะครับ แล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะครับ เพราะมันจะฉุดรั้งคุณไว้นะครับ ผมเจอคนเก่งมามากนักต่อนักแล้ว เก่งในที่นี้ผมหมายถึงว่าเก่งพูดมากนะ พูดมากวิเคราะห์มากเก่งจริง ๆ นะครับ ว่าผ่าแผนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้จ่าย over อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะผมเจอมาสารพัดแล้วเก่งจริงนะครับ เก่งแต่ปากแต่ทำไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำตัวเป็นน้ำนะครับ อย่าได้เต็มแก้วนะครับ เราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา พร้อมที่จะส่งต่อตลอดเวลา พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะทุกคนไม่เก่งขนาดมหาเศรษฐีต่างๆก็ยังต้องเรียนรู้เลย เพราะว่าเขาบอกเองว่าไม่เก่ง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเป็นแค่คนธรรมดานะครับ เราต้องเริ่มต้นนะครับแบบนี้เลยนะครับ ลุยให้เต็มเหนียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณต้องเน้นขายสินค้า VIP เท่านั้นนะครับ เพราะรายได้เนี่ยมาจากสินค้าสมาชิกพิเศษเป็นหลัก นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ขายสินค้ายิบยิบย่อยๆในแอปนะครับ เราต้องขายสินค้า VIP อย่างเดียว เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถอัพตำแหน่งของเราให้ไปสู่ตำแหน่งสูงสุด แล้วก็ทำรายได้จากมันให้ได้เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณลืมเรื่องคอมมิชชั่นจากการซื้อสินค้าในแอปไปก่อนนะครับ ถ้าคุณยังมีจำนวนไม่มากพอ เพราะว่าสินค้าพวกนั้นนะคุณต้องอาศัยจำนวนคนพอสมควรนะครับนะ อาศัยจำนวนคนให้มากพอ นะครับ แล้วคุณค่อยไปโฟกัส ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้เงินไวจาก Fingo คุณเน้นขายสินค้า VIP ราคา 1,599 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับ แล้วทำยังไงให้มัน work สุดนะครับ 1 คุณต้องรู้ในเรื่องของรายละเอียดธุรกิจก่อนว่า Fingo เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ 2 เมื่อคุณรู้รายละเอียดแล้ว คุณสมัครเป็นสมาชิกแล้ว คุณซื้อสินค้าแล้ว คุณต้องทำเป็นทุกอย่าง ไม่ว่าจะแก้ไขข้อมูลหรือไปหาลิงก์ส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องรู้ว่ามันทำยังไง ไป Copy ลิงก์ Copy ยังไง เพราะอะไร เพราะคุณจะได้สอนคนอื่นเขาได้ คุณจะได้พูดได้นะครับ รู้ได้อย่างละเอียดนะครับ ไม่ผิดพลาดนะครับ แม่นยำนะครับ แล้วคุณเนี่ยก็ต้องแนะนำข้อมูลได้ไม่ขาดตอนด้วย เวลามีคนมาสอบถามข้อมูล ไม่ใช่ ส่งในข้อความ ส่งในข้อความ ส่งเสร็จปุ๊บแล้วหายเงียบ ส่งเสร็จปุ๊บแล้วหายเงียบนะครับ อย่างนี้มันไม่ใช่ มันไม่ดู มันดูไม่เป็นความ มันดูไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณ แนะนำข้อมูลแนะนำให้จบ นะครับ อย่า ใช้วิธีการถามคำตอบคำ ทำให้จบ นะครับ เคลียร์ให้เด็ดขาดและ complete 100%นะครับ จากนั้นคุณก็พาคนเข้ากลุ่มเพื่อรับข้อมูลได้เลย นะครับ คุณอาจจะทำข้อมูลนะครับกลุ่ม LINE เป็นกลุ่มรับข้อมูลอย่างเดียว อ่านข้อมูลอย่างเดียวก็ได้ หรือจะพาคนเข้ากลุ่ม สมาชิกที่ใช้ที่เขาทำงานของ upline ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องไปตาม ปิดตาม follow เขาตลอดเวลาเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้สมัครเข้ามานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ตามปิดไม่ตาม follow เขาเนี่ยเขาอาจจะไปสมัครกับ upline ของคุณหรือสมัครกับคนอื่นก็ได้ ดังนั้นคุณต้องทำข้อ3ให้จบนะครับ ก็คือแนะนำข้อมูลอย่าได้ขาดตอน นะครับ แนะนำให้จบทำให้จบสมัครให้เสร็จแล้วค่อยดึงคนเข้ากลุ่ม นะครับ หรือไม่งั้นคุณก็สร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมา อย่างเดียวเลย ซึ่งเป็น ข้อมูลของคุณอย่างเดียวเลย คุณก็เอาข้อมูลไปใส่ในกลุ่มไลน์แล้วก็พาคุณเข้าให้เขาศึกษาเรียนรู้ตรงนั้น แล้วก็คุณก็จะสามารถที่จะปิดการขายตรงนั้นได้ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ จากนั้นนะครับ คุณต้องช่วยสมาชิกมีรายได้ นะ ก็คือว่าคุณต้องไปแบบเป็นทีมเวิร์กเลยนะ คุณต้องเดินแบบทีมเวิร์กเดินแบบหน้ากระดานเรียงกันไปเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณ นะครับช่วยทีมงานแล้วก็ทีมงานช่วยคุณเนี่ยแน่นอนว่ารายได้ของคุณเนี่ยมันก้าวกระโดดสุดยอดมากๆจาก Fingo นะครับ คุณนั้นคุณต้องช่วยกัน นะครับ เพราะว่าเรารับรายได้ร่วมกันนะครับ นี่อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือทำตามรูปแบบเดิม 1-7 ขั้นตอน นะครับ อย่างที่ผมพูดมาเมื่อสักกี้นี้นะครับ คุณต้องรู้รายละเอียดธุรกิจทำเป็นทุกอย่างแนะนำข้อมูลได้ไม่ขาดตอนพาคนเข้ากลุ่มเพื่อรับข้อมูล พาคนเข้ากลุ่มสมาชิกเพื่อทำงานนะครับ ช่วยสมาชิกให้มีรายได้แบบทีมเวิร์กนะครับ เพราะว่าเรารับรายได้ร่วมกัน อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องโฟกัสนะครับ เพราะว่าในปีนี้ปี 2020 แล้วนะครับ เศรษฐกิจเป็นยังไง คุณรู้ดีที่สุดนะครับ คุณมองไปรอบตัวคุณเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้ว ข่าวสารที่คุณติดตาม คุณก็ต้องรู้ทุกวันอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจในตอนนี้มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ คุณจะรอดคุณจะร่วงเนี่ยมันก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับ คุณจะรอดหรือคุณจะพลาดมันก็อยู่ที่คุณอยู่ดี นะครับ คุณจะบ่นคุณจะด่าใครในชีวิตมันก็ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อโอกาสมาแล้วเนี่ยถ้ามาเริ่มจับเนี่ยนะครับ คนอื่นไม่ซวยหรอกนะครับ คุณจะซวยเองเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันโอกาสมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ คุณมองโอกาสว่ามันเป็นเรื่องของไร้สาระเฮ้ยไม่ทำหรอกมันไร้สาระนะครับ เมื่อถึงจุดๆหนึ่งที่แบบคุณแบบอับจนหนทางนะครับ แทนที่คุณจะเอาเวลาไปทำไอ้โอกาสของคุณให้มันแบบทำเงินให้คุณได้มากกว่าเยอะ หรือให้มันช่วยคุณได้ คุณไม่ทำคุณมองข้ามมัน เมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยคุณซวยเอง จบไหมครับนะ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในองค์กรนาซานะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องวิพากษ์วิจารณ์หรือวิจัยวิเคราะห์นะครับ ก็คือสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไม่ใช่เปลี่ยนโลกนะ เพราะถ้าอยากช่วยโลกคุณก็ต้องช่วยตัวเองให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คุณอย่าคิดไปช่วยคนอื่นหรือช่วยใครหรือช่วยโลกเลยนะครับ คุณช่วยใครไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะคุณมันไม่มีอะไรเลย คุณชีวิตตัวเองลำพังยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย คุณจะไปช่วยคนอื่นได้ไงนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากมีรายได้จาก Fingo สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องใส่เกียร์และเดินหน้าทันที เรียนรู้นะครับทำซ้ำๆทำทุกวันทำจนคล่องทำจนติดเป็นนิสัยทำจนเข้าเส้นเลือดนะครับ เมื่อคุณทำถึงระดับนั้นนะครับ แน่นอนว่ารายได้จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ อันนี้คือความเป็นจริงที่ผมทำอยู่ แล้วก็หลายๆคนทำอยู่ ดังนั้นคุณอย่าพลาดโอกาส คุณอย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไป คุณอย่าปล่อยให้มันถึงจุดอิ่มตัวของมัน แล้วคุณเข้ามาทำแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรให้คุณทำแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าพลาดโอกาสตรงนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องราวที่ผมอยากจะสรุปให้คุณฟัง ถ้าคุณอยากมีรายได้จาก Fingo คุณควรจะลุยทันทีตอนนี้ครับ